ไม่มีอะไรให้ยึด
ขอบคุณ
มั่น มนุษย์เรานั้น เกิดมาเพื่อเรียนรู้ตน แสงสีมายา ก่อภาพจากธาตุหมุนวน สร้างตัวสร้างตน ยึดติดตัวเราของเรา ทุกสิ่งที่มีคือของโลก เราใช้ประโยชน์ ครอบครองเพียงชั่วคราว ดำรงกายา เพื่อพบทุกสุขร้อนหนาว เห็นภาพตัวเรา ปรุงแต่งอัตตาของตน จิตเดิมแท้ แห่งสากลโลก ไร้ความเศร้าโศก ไร้ทั้งความสุขล้น สุขจริงสงบแท้ ไม่อิงสิ่งนอกตัวตน สัจธรรมเป็นของทุกคน จงเห็นจริงตามจริง ไม่มีอะไรให้ยึดมั่น กลับหลังหัน ภายในมีแล้วทุกสิ่ง ตัวกูของกู สละได้จะพบของจริง หยุดการอ้างอิง ทุกสิ่งมาเป็นของเรา สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ อรุณสวัสดิ์ทักทาย วันนี้มาแปลก วันนี้มาด้วยเสียงร้องสดๆนะคะ ไม่มีใครขอขอเอง <laughs> อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ Day สาม อ่า ห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ห้าสามสอง แล้ว เอ่อ วันนี้ปรินจะมาบอกเพื่อนๆแค่ว่า ปรินจะไม่ได้จัดรายการนะคะ ที่เป็นเนื้อหาแบบที่เคยได้ฟังมา เพราะว่าเช้านี้ เอ่อ ปรินต้องนั่งจดนะคะ สารจากคุรุที่ส่งมา จดแล้วจดเล่าจดแล้วจดเล่าก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ วันนี้มีไอเดีย มีถ้อยคำ มีสิ่งต่างๆที่ถูกส่งมาเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่เช้านี่จดจนเต็มหน้ากระดาษแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปรินก็เลยขออนุญาตวันนี้ เอ่อ รับสารจากคุรุอย่างต่อเนื่องไปนะคะ น่าจะได้หนังสืออีกเล่มหนึ่งเลยทีเดียว ถามว่าเล่มเก่าเสร็จแล้วเหรอ ยัง เอาละค่ะเพื่อนๆคะ ในเรื่องของการ เอ่อ รับสารจากคุรุเนี่ยนะคะ เราได้เคยคุยกันไปแล้วนะ มันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์หรือว่าเป็นแบบ ความสามารถพิเศษอะไรใดๆนะคะ ไม่ได้มีการลงองค์ประทับใดๆทั้งสิ้นค่ะ มันคือไอเดีย มันคือถ้อยคำ มันคือการตกผลึกจากวัตถุดิบที่เราได้เคยรับมาจากหลายๆแหล่ง แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้ใช้ชีวิตมา ฉะนั้นวันใดก็ตามถ้าเพื่อนๆมีเสียงแผ่วๆนะคะ ขึ้นมาในใจ เป็นถ้อยคำ เป็นความรู้สึก เป็นสภาวะจิต บางสิ่งบางอย่างอันนั้นนะคะ สามารถเชื่อมโยงนะคะ ไปตอบโจทย์ตอบคำถามชีวิตของเพื่อนๆได้ ปรินก็เลยขอใช้เวลายามเช้ารับสารจากคุรุ แต่ครั้นจะไม่มาทักทายเพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะว่าเอ๊ะหายไปไหน เอาเป็นว่าปาฏิหาริย์ในการสำนึกรู้คุณในเดย์วันนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆต่างคนต่างไปขอบคุณชีวิตก็แล้วกัน เพราะว่าในช่วงต้นเดือนปลายเดือนเนี่ยจะมีเรื่องให้ขอบคุณกันหลายอย่างนะคะ ใครที่ติดตามรายการมาตลอดก็จะมีแพทเทิร์นของเขาในการขอบคุณ อย่างเช่นขอบคุณเดือนเก่าที่ผ่านพ้นไปนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วค่ะ เดือนแห่งตรุษจีนนะคะ ใส่กี่เพ้ากัน เดือนแห่งวันวาเลนไทน์นะคะ ให้ดอกมงดอกไม้กัน จบไปแล้วเพื่อนๆ ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะคะ วันนี้เดือนใหม่อีกแล้วค่ะ เดือนใหม่แล้วเดือนมีนา เดือนหน้ามีควาย เดือนต่อไปขายที่ <laughs> เดือนนี้เดือนมีนาค่ะ เดือนหน้ามีควาย เดือนต่อไปขายที่ ทำไม่ไหวแล้วนานะคะ มีนาคมมาแล้วค่ะทุกคน เออ ฉะนั้นเดือนที่แล้วนะคะ เราก็นับแบบมนุษย์เข้าไปแล้วกัน จริงๆวันเดือนมันก็เหมือนๆกันทุกๆวันนะเนาะ ที่เคลื่อนผ่านไป มันเหมือนกันด้วยการเคลื่อนที่นะคะ แต่มันไม่เหมือนกันในเรื่องของประสบการณ์ชีวิต ฉะนั้นเราก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องทุกราวที่ เอ่อ ผ่านพ้นไปในเดือนที่แล้วนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องที่ดี เราคิดว่าเราทำสิ่งไหนดีค่ะ เพิ่มพูนนะคะ ขอบคุณ เพิ่มพูน ชื่นชมนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่เราอาจจะตัดสินใจพลาดไป เดือนที่แล้วคิดบางอย่างผิดเพี้ยนไปนะคะ พูดอะไรบางอย่างที่ไม่เกื้อกูลกับเส้นทางเจริญเติบโตและพบอิสรภาพ หรือไม่ได้ทำหรือทำอะไรบางอย่างที่มันออกนอกลู่นอกทางแห่งการพาตนไปสู่ความสงบใจ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้อภัยเมตตาตัวเองและทุกคนที่มีส่วนร่วมในเรื่องนั้น จากนั้นก็ขอบคุณแล้วไปต่อนะคะ รวมถึงขอบคุณเดือนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้นะคะ เดือนมีนาคม ไม่ว่าจะเป็นวันใหม่เดือนใหม่หรือแค่วินาทีใหม่ที่เพื่อนๆจะได้รับเป็นประสบการณ์ชีวิตจากนี้ไป ขอให้เต็มไปด้วยการขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆอยู่ที่การตีความ ตีความให้ดีมันจะดีกับชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดู เลวร้ายแย่ขนาดไหนก็ตาม หรือถ้ามันดูดีบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ มันดูร้ายมันก็ไม่แน่นะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณเดือนใหม่นะคะ เดือนมีนาคมที่กำลังคืบคลานเข้ามา แล้วเราก็กำลังเคลื่อนตัวผ่านกาลเวลาไปนะคะ เป็นสิ่งดีๆที่จะได้รับนะคะ เป็นความ เอ่อ สุขนะคะ เดือนนี้จะทำอะไรบ้าง จะทำอะไรดีๆ ออกสู่สังคมบ้างนะคะ จะมอบอะไรดีๆผ่านช่องทางไหนบ้างนะคะ จะใช้ชีวิตให้มีคุณประโยชน์อย่างไร จะทำอะไรให้ดีกับชีวิตตัวเองและผู้อื่นบ้างนะคะ ก็ให้ขอบคุณไปค่ะ รวมถึงนะคะ หลายคนก็คงจะได้รับเงินเดือนนะคะ รับมาแล้วเอาไปไหนกันบ้างนะคะ บางท่านพอได้รับปุ๊บนะคะ ก็จะมีการชำระหนี้ตามกฎหมายนะคะ บางท่านตั้งบัญชีอัตโนมัติไว้ใช่ไหมคะ ตัดบัญชีค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถนะคะ ค่าน้ำค่าไฟสาธารณูปโภค บัตรเครดิต บางท่านก็ได้ส่งเงินกลับไปให้เอ่อผู้ปกครอง คนที่เคยเลี้ยงดูจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ส่งเงินให้ลูกอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าได้ตัดไปลงทุนนะคะ เอ่อ ในส่วนของการออมการเพิ่มพูนค่ะ อย่าลืมที่จะขอบคุณเงินและแหล่งที่มาของเงินนะคะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณแหล่งที่มาของเงินทั้งหมดนะคะ คนสัตว์สิ่งของทั้งปวงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณได้เงินได้ทองมานะคะเอาเงินออกจากตัวเป็นจังหวะที่ดีมากในการที่จะใช้ในการขอบคุณแล้วก็ส่งพลังดีๆนะคะ คุณจะรวยขึ้นหรือคุณจะจนลงอยู่ที่ว่าจังหวะการจ่ายเงินของคุณเนี่ยอยู่ในสภาวะไหน เพราะสภาวะนี้เป็นสภาวะแห่งการให้ แล้วกฎมันก็มีอยู่ว่าคุณจะให้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณให้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณให้เงินไปด้วยความเสียดาย คุณให้เงินไปด้วยความขาดแคลนนะคะ คุณให้เงินไปด้วยความ อ่า อ่า YouTube ไม่มีเสียงอย่างนั้นเดี๋ยว YouTube เนี่ยหยุดไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยว YouTube รอฟังเป็น อ่า เป็นเทปนะคะ เดี๋ยว YouTube รอฟังเป็นเทปนะ ถ้าคุณให้เงินไปด้วยความขาดแคลน สิ่งเดียวที่คุณจะได้รับก็คือได้รับความขาดแคลน เงินแห่งความขาดแคลนจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เงินแห่งความเสียดาย เงินแห่งความรู้สึกไม่อยากให้นะคะ จะมาหาคุณฉะนั้นจังหวะการจ่ายเงิน เรื่องพวกนี้เราคุยกันไปหมดแล้วนะคะ ปรินแค่มาทบทวนให้ในช่วงต้นเดือน แล้วก็จะมาย้ำเตือนเพื่อนๆในเช้านี้เท่านั้นเองค่ะว่าให้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะให้ออกไปด้วยความสุข ให้ออกไปด้วยความเต็มใจ ให้ออกไปด้วยความอวยพรนะคะ เงินที่ออกจากตัวคุณไปย่อมไปสร้างประโยชน์ให้ผู้ใดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอนนะคะ ฉะนั้นต้องขอบคุณ ขอบคุณที่มีความสามารถในการได้เงินได้ทองมา ขอบคุณผู้คนที่ไว้วางใจ เงินจะมาเท่าๆกับความไว้วางใจที่คุณได้รับจากคนอื่น ฉะนั้น เอ่อ นั่นคือสิ่งที่คุณได้สร้างมูลค่าให้ตัวเอง ผ่านความซื่อสัตย์ ผ่านประสบการณ์การทำงานนะคะ ผ่านความไว้วางใจที่มีคนมอบให้คุณเป็นเกียรติ เงินทุกบาททุกสตางค์ถือเป็นเกียรติของชีวิต ฉะนั้นทั้งตอนที่ได้รับมา ทั้งตอนที่เก็บอยู่ ทั้งตอนที่ให้ออกไป ก็ขอให้ทุกคนได้อย่าลืมนะคะ เส้นทางที่เราได้คุยกันมากว่าพันเทปค่ะ อ่ะ ใครคิดอะไรออกได้อีกก็ไปขอบคุณนะคะ ไปขอบคุณ ในสิ่งต่างๆนะคะ ต้นเดือนแบบนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวันนี้และทุกๆวันทุกวินาทีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้ปรินไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุรุในตัวคุณนะคะ ขอบคุณคุรุในตัวปริน ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีปรินแก้ววัชรพล ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะ จะตื่นหรือหลับก็รับร้อยล้านพันล้านรับไปเลยค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้คิดพูดทำและดำรงนะคะ ขอบคุณพลังแห่งพระผู้สร้างความรักเมตตาที่ส่งประทานให้เราในทุกอนูเซลล์ในทุกห้วงขณะในทุกวินาทีทุกลมหายใจ ขอบคุณพลังความรักจากแม่โลกพ่อจักรวาลค่ะ ที่เกื้อกูลเราโอบอุ้มเราสนับสนุนช่วยเหลือเราในทุกวิถีทาง ขอบคุณพลังความรักความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่เราได้อยู่บนเส้นทางแห่งการตระหนักรู้ เดินทางสู่ความสงบใจอย่างแท้จริงนะคะ สุขจริงสงบแท้ และขอบคุณความรักเมตตาอภัยอำนวยอวยชัยให้พรและขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอกาสหน้าพบกันค่ะ วันนี้รวยร้อยล้านพันล้านขอจงได้บังเกิดกับสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ